มีต้นยางนาก็ได้กินเห็ดแบบนี้แหละครับพี่น้อง เนื้อที่บ่ได้มีที่มีทางก็ปลูกไว้
รีวิว รีวิว
อันนี้หมู่บ้านนี่มันบ่
ฝั่งนั้นผมเอาต้นพะยุงมาปลูก มันก็ว่าเห็ดไข่มันจะเกิด มันต้นพะยุงมันจะเกิดบ่หั่นน่ะ จะค่อยหาเชื้อมาใส่ให้ใบมันหล่นจักหน่อยก่อน
หาเบิ่งถ้ามันออกไป หมู่บ้านนี่ก็ออกอยู่ดอกมันหั่นน่ะ หากยางมันไป มันไปทั่วที่หมดแหละ
คนเบิ่งมีแต่หากยางแล้วนะ ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆ มาเก็บเห็ดปวกหมายเก่าหมายเดิม หลังจากเมื่อวานนี้เก็บไปช่วงบ่ายๆ แลงๆ นะครับ มันก็ยังมีดอกที่มันบ่ทันซอดขึ้นมาอยู่ ก็เลยพาแม่ใหญ่วานมาเก็บเอาอีกจักเทื่อเบิ่งก่อนนะเนาะ เมื่อวานบ่ทันได้เข็ด เมื่อวานปาดขา <laughs> เสีย มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ พุ้นแม่ใหญ่วานกับยายนิ่ม มาเก็บซอย แต่มันออกหลาย เพิ่นได้สิเห็นเนาะ บาดนี้ อันหมู่สอดขึ้นมาใหม่เนาะ แล้วมันเป็นจั่งซี้ครับ มันเป็นใบยางซี้ แล้วเฮาบ่เห็นน่ะ เมื่อวานเคลียร์ขึ้นมันเป็นพอก็เอิ้นหัวกระสุนน่ะ ค่อยเคลียร์เอา
นี่ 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 เออ เห็นบ่ เออ เหยียบไว้ที่เหยียบเลยเนี่ย
เนี่ย เป็นจั่งซี้ เออ
เออ นี่
เหยียบกะหลายอยู่เมื่อวานเนี่ย มันเป็น
มันเหยียบเลยดี
เนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง น้อยๆ บ่ายๆ ก็มาเก็บอีกเนี่ย เนาะ
โอ้ย มันอันตู้นั้นมันก็สิบ่มากินดี
แม่ใหญ่วานเคลียร์บ่เนี่ย เคลียร์ก็ระวังแนวมีพิษในเด้อแม่ นี่ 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 พี่น้อง มันเกิดหม่องเดียวกันกับเห็ดละโงกเกิดเลย เห็ดละโงกก็เกิดเป็นเงาเป็นกออยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ นี่ แม่ แม่
ตู้ มึงหนิงว่าแม่นบ่
แม่น เปิดเบิ่ง นั่น เห็ดปวกมันบ่ได้เอามาใส่ดอก
โอ้ มันเกิดธรรมชาติของมันบ่
เห็ดปวกบ่ได้ใส่ดอก มันเกิดเอง ปีกายเน่าถิ่มซื่อๆ บ่คิดว่ามันสิออก
ปีกายนี่ก็ออก เออ มันใหญ่คือกันบ่
มันเน่าหมู่ใหญ่คือกัน แต่ว่ามันก็จะออกไปทางพุ้นหน่อยหนึ่ง ที่ต้อมน่ะเป็นผู้มาเบิ่งแล้วมันเห็น นี่
อืม อืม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 
นี่เขาบ่เห็นนี่เนี่ยแต่เมื่อวานเนี่ยเนาะ
บ่เห็น
อืมยุงกัด มันกัด
แล้วยามฝนที่ตกนั่นนี่หลายหลายเด้
อืม
นั่นนั่นท่านเหยียบด้วยนะเหยียบ
โอ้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 
พี่แม่ข้างหลังพี่แม่พี่ นั่นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นะ
เขาบ่เห็นมันก็ทอดขึ้นมา
อืมแต่ยังหลายอยู่ดีแล้วเนาะ
ไหน แต่เบิ่งตอนบ่ายมันสิสอดอีกหมู่นั่นนะ
อืม โอ้โอ้คุณ
มาตัดหญ้าพูนพ่อดอกแรกอยู่นอกๆพูน
อืมเอาเห็ดปวกตัวเนี้ยไว้ที่เจ
เฮ็ดปวกบอกให้พ่อมาเอาบัดนี้ย่างเขามาเบิ่งแม่สะดอกมันลามจนมาฮอดพี่
เอาอากลากไปติ นี่สิ
พูน
เออ
นี่แม่นเบิดตัวเนี่ย
อืม
หั่น
อืมนี่ตุ เขาเหยียบมันตุมุนเลย
แม่ บ่เห็น เนี่ยมันลามออกมาทางเปี้ย เผลอๆมันสิออก เมื่อนี้เอามาปลูกใหม่บ่ทันขึ้นเลย
อืม ตุนี่เขาว่าเปิดเบิ้งมาซื้อเนี่ย
พู้นน่ะ
เออ
เออเพราะว่า
มึงได้ดอก
ก็เป็นเงาอยู่
มึงได้เหาะดอกนี้ห่างๆมันสิดอกหนา
อืมดอกตูมดอกแค่นี้
แม่บ่มึงหันเป็นหัวกระสุนเต็มเลย
ไผ
ๆไปนะ
พู้นน่ะเห็นบ่พู้นน่ะ
อืมเหมือนจะพูดกับบ้าน
เอาเก็บเอาเก็บเอา
อันบานกับบ้านอันตูมกับตูม
หัวกระสุน
มันบาน
มันเดี๋ยวมันออก
เหยียบแล้วนั่นน่ะ
เพี้ย
ห่างๆ
เหยียบละมุนไปเลย
เพี้ย เออพู้นน่ะ
ก็จะนึงว่ากับบ่มือ
โอ้เขาว่าหัวซ่าเขาว่า
อายกล้องเตี้ย พู้นน่ะ
เขาว่าเป็นแนวของเขาเนาะ
อืม
พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ
นิ่มๆแล้วมันมีดอกง่ายๆนิ่ม
อืม
มันห่าง
เดี๋ยวตอนบ่ายก็สิได้เก็บอีกอยู่นี่เนาะ
แต่จะเหยียบมันเหรอเด้อ
เหยียบแล้วดอกดำๆบ่เห็น
บ่เห็นดอก
ต้นดอกตุลุมมัน
ปีต่อไปมันจะสิออกคัก
แม่น
มัน
ออกได้หลายอย่างเห็ดฮอดขมพู้นแหละวะเนาะตุ
เห็ดขมก็ออกแล้ว
ตะกี้เห็ดขมเนี่ยโคกเนี่ยนะเขาจ่ายเนี่ยก็ได้มาเก็บอยู่เนาะประมาณเท่านี้มาเก็บแกงเนาะ
เออ
มันเป็นเห็ดป้าเห็ดเก่า
ยามฝนตกน้ำหงสันนิบางเนี่ย
อืม
มันปกตกเพิ่มๆมันหันน่ะ ย่างเข้ามาเบิ่งโอ้ยเห็ดบ่ได้ออกหรอกเนาะพะนะ
แต่ ตั้งแต่เห็ดละโงก ออกหาเที่ยวพุ่นน่ะปีเนี้ย
อืม นั่นเนาะ
ดันใบยางขึ้นพึกยึกพึกยึกอยู่ น่ะเห็นบ่น่ะ
นี่ยาวไปฮอดพุ่นล่ะ เดี๋ยวห้อยเก็บอยู่นี่ มันได้ข้างๆ น่ะมันดอกไง
ถ้าเขาไปไต่เขาสิบ่แย่งกันมื้อนึงมื้อเนิดอยู่
แย่งกันมูนเบิดแล้ว
โอ้
มันไปอันพ่อกับประวานน่ะมันของหมูบ่ใหญ่ แต่มันดอกใหญ่เนาะประวานเนาะ เห็ดปวกฝ่ายหน้าดอกขาวๆ นี่ตุ
มันคนละแนวเนาะ เห็ดปวกนี่ก็ได้
พุ่นน่ะ
คนละแบบ
น่ะเบิ่งมื้อคืนแสดงเมื่อวานนี่ห้อยเขี่ยทับมันเนาะมันเป็นหัวกระสุนขึ้นมาอยู่ แต่เราบ่หันน่ะเอาไป
หอมเชื่อเห็ดอันดอกตูมๆ นะ
เออ
ไม่ได้เอาเลยนี่ไปซะ
เออนะ มันเป็นดอกน้อยๆ
ดอกนี้ลมแล้ว
นี่
ดอกตูมๆ น้อยๆ
พ่อคนเดียวนะ เออ หมุน
มันบ่เห็นน่ะ
มันเป็นกอแล้วหม่องมันเป็นกอ คันมันเป็นกอก็บ่ดอกใหญ่ปานใดดอก
เอาโลด
ออกมา 3 มื้อนะ
ประมาณนั้นแหละครับ เห็ดละโงกก็บ่เกิน 3 มื้อเดี๋ยวมันออกเนาะ นับจากที่เห็น แต่เห็ดละโงกมันเกิด ป่าเนี่ยมันเกิดสองยอม มันบ่ทันทั่วแปลง บ่ทันทั่วแปลงเลย เบิ่งปีหน้ามันสินั่นบ่ สองมื้อป่าหมุนแอะแยะเลย จั่งซี้แหละสิเหยียบเนาะ หมู่มันอยู่ใต้ใบไม้ซี้แหละ มันมีอยู่เด้เนาะ เมื่อวานแม่นแต่เบิ่งดี เมื่อวานน่ะแม่สนุก
หลังดิ
เจ้าจะว่าใบนี้ขุดติดไว้ดีจ้ะเนาะ
เออ
เพราะว่าเจ้าผู้เฒ่ามาพ่อนี่มูลเบิดแล้วเนี่ย
มุนแล้ว
ว่าสิเขากล้ามาหา
บอกว่าถึงจะได้โซ่นะ
นี่ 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 นี่
แค่มันหันออกก่อนเถอะนี่
ใช่
ไปคนเห็น
น่ะนี่
รีวิวรีวิว
ไปเถอะนะ
เรื่องของไอ้ขึ้น แล้วเกิดดี
บ๊ายบาย มาเบิ่งเอาอีกรอบหนึ่ง เห็ดละโงกก็แม่นเบิ่งดีเนาะมันดอกไงเนาะเห็ดโงกขาวนะ
อืม มันแทงตรวจขึ้นเต้ อัน ผ้าใบเพิ่มขึ้น
มันเกิดเป็นเงาคือยังเห็ดตีนแหดนี่แหม
อืม
เฮ็ดบีไฮ
พอหมูเดียวก็คือกระตาเต้มันดอกใหญ่เนาะ
นี่โอ้ไม่ใช่วันเก็บเต็มกระตาหมอกกอกแล้วมื้อนั้นนะดอกกำลังพอดีเลย
เออ
ต้นอีหยังเนาะ ต้นน้อยๆมันมักเกิด ไอ้ ที่น้ำ ปลูกน้ำปลามันเป็นต้นน้อยๆต่ำๆมันมักเกิดใส่ใบ
มื้อนี้มื้อวานนี่มันบ่มัน
ฟังนั้นผมเอาต้นพะยุงมาปลูกมันก็ว่าเห็ดไข่มันจะเกิดมันต้นพะยุงมันจะเกิดบ่หั่น
อืม
จะค่อยหาเชื้อมาใส่ให้ใบมันร่นจังหน่อยก่อน
ที่เด
หาเบิ่งถ้ามันออกไป
คะแนนเลย
มื้อวานนี่ก็ออกอยู่ดอกมันหั่นน่ะ หากยางมันไปมันอี ไปตัวปีพุ่นแหละ
คนเบิ่งมีแต่หากยางแล้วนะ
หากฝอยมันน่ะ
อาจสิทั่วป่าแล้วพี่น้อง นี่ รอบเช้าๆพอได้แกงอยู่ครับผม เดี๋ยวตอนบ่ายพุ่นเหรอครับบ่ายแก่ๆพุ่นเหรอครับ มันน่าสิขึ้นมาอีกรอบ ว่าเห็ดปวกเห็ดโคนนี่มันสิประมาณ2 มื้อ 3 มื้อนะครับจะได้เก็บ เมื่อวานเป็นมื้อแรก
นี่คือห้อยนี่เนี่ย
มันออกคือกันมานะ
เออ แต่วันนี้ไม่มีมันหาแล้ว
อันนี้ต้นยางนาผมซื้อมาปลูกใหม่เด้อครับพี่น้อง รอดตายจากหนาแล้งมาก็ว่าจะปลูกให้มันเต็ม เป็นป่าอันนั้นเป็น ต้นพะยุงนะครับพาจะเห็ดตะไคร้มาขึ้น ใช่เบิ่ง เอ๊ะได้แกงอยู่ดิเนี่ยแกง
อืม
ใส่ใบผักติ้ว
อืม
แซ่บๆ มีต้นยางนาก็ได้กินเห็ดแบบนี้แหละครับพี่น้อง เนื้อที่พอได้มีที่มีทางก็ปลูกไว้นะครับ ได้ใส่เนื้อไม้
เอาเขามาอยู่ไกลแท้
ปูนของคุณก็มีพี่น้อง ว่าจะออกจากป่าก็พออีกละพี่น้องเอ้ย จัก มาก็ล่มแล้ว <laughs> บ่เหลือแล้ว
กำลังเป็น กำลังเป็น
ออกทั่วป่าเลยเนาะ อันนี้ขาเห็ดเด้อพี่น้อง ที่ผมเก็บไปเมื่อวานนะครับ ผมจะเอาเชื้อเอาขามาฝังถิ่มไว้นะครับ มันปีหน้ามันจะได้กินอีก ให้มันกระจายทั่วป่านะครับ หาเบิ่ง
แสดงว่าหมู่ใหญ่คักอยู่เด้เนาะ
ใหญ่เติบอยู่ ทั่ว แทบสิทั่วเลยเหรอ
พี่นา อันถ้าต้นใหญ่ใบเห็นก็สิหลายกว่านี้เนาะแม่นบ่
น้ำมันเน่าดิ มันเริ่มใบมันเน่ามันหยัง
เป็นแม่
เห็ดหน้าขาวเกิดบ่
เห็ดหน้าขาวเกิดอยู่
ตามแต่เก่าเห็ดหน้าขาวก็เกิดง่ายคือกันเด้
เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าแหล่ เห็ด
ถ้าฝนลงรอบแรกนะ หน้าขาวหน้าแหล่นี่สิออกก่อน
หน้าขาวหน้าแหล่ เห็ดขม ไม่ใช่ได้อยู่ไสบ่หั่นน่ะ บ่อนที่ว่าที่ฟังน่ะ เมื่อวานบ่ทัน เมื่อวานมาบ่ทันพ้อเลยเนาะ
ออกไปแปลน
ฟังป้าบอกม่วงปลูกเห็ดเบิดซะ
เออ
เห็ดขายเป็นขายต้นขายหมูอะ ขายดี
เดี๋ยวมันมีราคาครับ ประมาณการ น้ำไม่กินอยู่ลง น้ำเหมือนนี้อยู่ลง เรือไฟ มันก็ไป
นั่ง ดอกขาหนา
ย่างกลับไปกลับมาก็สิเหยียบหลายดอก
ไปตัว
ประมาณ
หืม
เฮ็ดน้ำหมอกออกไปตัดเต้าจากมือ
ไปก็ไปเหรอผู้ใดสิพาไป
สวนง่ายอยู่แล้วสวนมันยายบ้านมาเก็บเห็ดเด้อ อิหยังเนี่ย
ไป
ว่าอิหยังเนี่ยแม่เห็ดแม่มันก็เป็นที่
ขาเขาไปน้ำมูก็ได้ดอกนะ
อืม
เขาแต่ว่าเขาเตรียมมาสิไปเก็บเห็ดต้นแรงถึงรถก้อนหมูนะ
อืม
เอาแม่นดิเนี่ย
ไป
เนี่ย
อย่าง
มันคือบ่มีดอก
มีแต่ตัวติ
อันนั้นหอยกินมัน
บักหอยกิน
เนี่ย
หอยกินมัน
เป็นจำเป็นจำอยู่มียังแต่ขามันคือบ่มีดอก
เออ
หอยกินมันล่ะ
อืมน่ะ
แม่นบ่
แม่น
ใช่
เดี๋ยวมึงเด้อ
น่ะเห็นบ่เดี๋ยว
เออ
อืม
หอยกินมันเนาะ
มีแนวกินมันนี่
อืม
เอาของไว้นี่ละ
นี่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 หอยกินมันนี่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 
นี่หอยมันนี่ นี่
อืม
ดอกเห็ดนะ
เอานี่
บ่ดอกไม่น้อยนึงบ่
เอารถแบงค์มากินบ้านตัว
บ่เป็นนี่ล่ะมันเป็นเกียต่อไป
ก็เป็นเกีย
ต้นใบให้แม่ยายบ้านมาเก็บเอากันหรอก
อืมบ่หมูหอยหลายกินน่ะ
ทีมงาน
เอานี่อย่างเนี้ยเอาไปรวยเด้อ
เออ
อืมต้องเอาเฉียมก้น
เอาไปเอาบ่เก็ตเอาไปใส่ว่าไปใส่ยางนาอยู่นาบ่
เดี๋ยวนี่ก็ได้ดอก
แค่
เดี๋ยว
เห็ดนะ
ว่าอยู่นี่มันมีเชื้อแล้วจังได๋มันก็ออกก็ล่ะคันไฟบ่ไหม้มันน่ะ
วาสนา
เนี่ย
สาวสนานะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวไปโห้ยอ่ะ
อยู่นี่มันได้มีเชื้ออยู่แล้ว
แม่นหลายกินน่ะน่ะ
อืมคนสนิมคนเป็นร่องยาวๆแล้วก็
โห้ย
เอาห้อยแล้วก็ถมไว้
เออ
เออเอาพี่น้องพอได้อยู่ได้กินนั่นแหละครับ
ไม่ได้แกะ
พุละตาพี่ต้อมเจ็บใบอยู่ถึงน้าพุ่นก็มีขึ้นพาพันโก้มาเบิ่งพันโก้ว่าดอกน้อยๆหนึงพุ่นนะ
อืมหอยกับพักกระเดาที่จริง
อืม
เอาดอกเขาอุ้มเดือนคืออุ้ม
นี่แหละครับสรุปผลงานสองตาโอเคครับผมขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมครับเดี๋ยวตอนบ่ายๆอาจจะได้มาเบิ่งอีกครับมันอาจจะลอยขึ้นอีกเพราะว่ามันสิเป็นหมู่ใหญ่ๆมันอาจจะเหลือหรือว่ามันขึ้นมาใหม่
ประมาณ
นะครับ
นี่ก็ออกไม่ได้
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ